เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูคำศัพท์คำว่า travel trip แล้วก็ journey ทั้ง 3 คำมันเป็นเกี่ยวกับการเดินทางเดินทางเดินทางหมดเลย แล้วมันแตกต่างกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ แล้วก็เฉลยให้ทั้งหมดด้วยนะ มาดูกันคำแรกครับทุกคนคือคำว่า travel travel เนี้ยแปลว่าเดินทางหรือการเดินทาง ซึ่งเป็นได้ทั้งคำกริยาหรือว่าคำนามในรูปแบบพหูพจน์นะ ตัวอย่างเช่น I am going to travel next month ฉันนะจะไปท่องเที่ยวหรือจะไปเดินทางนะ เดือนหน้า หรือถ้าจะเป็นในรูปแบบของคำนามก็จะเป็นแบบ I enjoy my travels so much ฉันสนุกกับการท่องเที่ยวของฉันมากเลย คำที่สองคือคำว่า trip ครับทุกคนเป็นคำนามเนาะอันนี้มักจะใช้กับคำว่า take a trip หรือว่า go on a trip อะไรเงี้ย ก็ไปท่องเที่ยวตัวอย่างเช่น I am going on a trip to Rayong this month ฉันกำลังจะไปท่องเที่ยวหรือกำลังจะไปทริปท่องเที่ยวที่ระยองครับ ซึ่งคำว่า trip นะทุกคนใช้กับระยะเวลาสั้นๆ ในการท่องเที่ยว